มาดูแผนงานของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะคะเตรียมจัดการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์เอเชียบรรจุในปฏิทินของสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียปีหน้าเรียบร้อยค่ะ พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยข่าวคราวนะคะว่าจากการที่จัดการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยมาเป็นเวลา 4 ปีติดต่อกันทำให้จักรยานหนูน้อยขาไถเป็นที่แพร่หลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะส่งผลให้ดาโตอมาจิตซิงกิลประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียได้เล็งเห็นความตั้งใจจริงจึงพิจารณาให้ไทยเราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์เอเชียในปีหน้านะคะพร้อมทั้งยืนยันบรรจุลงในปฏิทินการแข่งขันประจำปีของสหพันธ์เอเชียเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็ได้รับการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับศึกหนูน้อยขาไถชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าจะใช้ชื่อว่า Asian Balance Bike Championship Presented by BATAC กำหนดแข่งขันวันที่ 9-10 พฤษภาคมค่ะจะจัดกันที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดให้ทุกชาติในทวีปเอเชียส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันทั้งในนามตัวแทนประเทศและในนามของชมรมหรือว่าสโมสรนับว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการแข่งขันระดับเอเชียอย่างเป็นทางการและได้รับการรับรองจากทางสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหรือว่า ACC ด้วยนะคะรูปแบบการแข่งขัน 2 ประเภทด้วยกันค่ะวันแรกจะเป็นศึกใหญ่ชิงแชมป์เอเชียส่วนวันที่ 2 แข่งขันประเภท Challenge นะคะมีชาติในทวีปเอเชียยืนยันจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมจำนวนมากค่ะทั้งจากไทยเองประเทศมาเลเซียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอินโดนีเซียฮ่องกงจีนสิงคโปร์รวมไปถึงชาติอื่นๆด้วยเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยไปรอบด้านด้วยค่ะโดยในส่วนของการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะยังคงจัดเหมือนเดิมค่ะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปี 2569 สนามแรกนะคะ กำหนดชิงชัยค่ะวันที่ 24 พฤษภาคมปีหน้าที่สนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขในบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรค่ะ